สวัสดีครับ เดี๋ยวจะวันนี้คลิปนี้เป็นคลิปวัตถุมงคลของหลวงพ่อเชื้อ วัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ เอ่อ ตำบลห้วยกด อำเภอสรรคบุรี จังหวัดชัยนาทนะฮะ หลวงพ่อเชื้อวัดใหม่บำเพ็ญบุญนะครับ อาจารย์ลักษณ์เคยบอกว่ามา ชัยนาทนะครับ ต้องเข้ามา แวะไหว้นะครับ หลวงพ่อเชื้อนะ บอกว่ายุคนั้นนะครับ ยุคนั้น หลวงพ่อเชื้อนี่ดังกว่าหลวงพ่อกวยอีกนะครับ ลงหนังสือลานโพหนังสือพระเครื่องเนี่ยเป็นเป็นว่าเล่นเลยนะฮะ องค์นี้เป็นเหรียญหกรอบหลวงพ่อเชื้อ สุกวันโนนะครับ หกรอบหลวงพ่อเชื้อ ปีสองห้าหนึ่งแปดนะฮะ เหรียญรุ่นนี้ลงหนังสือเล่มเขียวนะครับ เล่มเขียวของหลวงพ่อกวยนะที่ว่าเป็นพระที่หลวงพ่อกวยมาเสกนอกวัดด้วยนะครับ แล้วเหรียญรุ่นนี้มีประสบการณ์นะ ประสบการณ์ ยิงไม่ออกนะครับ มียิงไม่ออก หกรอบหลวงพ่อเชื้อนะครับ เหรียญหกรอบหลวงพ่อเชื้อ ปีหนึ่งแปดนะ สภาพสวยนะครับ จมูกโด่งนะ เอ่อ แดงๆนี่คือ ธรรมชาตินะครับ ธรรมชาติรุ่นนี้เลยนะ จมูกแดง พระสวยนะครับ เหรียญนี้นะครับก็ เอาสัก หนึ่งพันบาทนะครับ หนึ่งพันบาท <coughs> เหรียญพญานาคหลวงพ่อเชื้อนะครับ หน้าคู่หลวงพ่อเชื้อนะ พีคๆตอนนั้นเนี่ยขึ้นไปถึง สี่พันห้าร้อย นะครับ พญานาคหลวงพ่อเชื้อ โค้ดปอลอเนี่ยคือ ผู้สร้างนะ โค้ดของคนที่สร้างรุ่นนี้ให้หลวงพ่อนะครับ อาจารย์ปรเมศนะฮะ อาจารย์ปรเมศ โค้ดปอลอ อาจารย์ปรเมศ สร้างให้หลวงพ่อนะครับ มาสร้าง เป็นศิษย์ราชวัตรนะฮะ กรุงเทพนะครับ พระสวยผิวลุ้งพญานาค เหรียญพญานาคหลวงพ่อเชื้อนะ สวยๆลุ้งๆนะฮะ เอาสัก หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาท <coughs> เหรียญหลวงพ่อเชื้อวัดโบสถ์ราชบำรุงนะครับ ยกช่อฟ้าวัดโบสถ์ราชบำรุงนะ อันนี้ก็ทันตัวนะครับ แต่ว่า ไม่แพงมากนะ เอาสัก สักสามร้อยแล้วกันนะ เอาสามร้อยแบ่งปันนะฮะ เหรียญหลวงพ่อเชื้อ อันนี้เป็นใบมะยมครึ่งองค์นะครับ สร้างอุโบสถวัดสมุทรจังหวัดชัยนาทนะปีหนึ่งเจ็ด ทันตัวนะครับ ใบมะยมครึ่งองค์ เอาสามร้อยเท่ากันนะฮะ เหรียญกลมรุ่นสองนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นสองของหลวงพ่อเชื้อนะฮะ เนี่ยสังเกตหน้ายังเป็นหน้าหนุ่มอยู่นะครับ เหรียญกลมรุ่นสองหลวงพ่อเชื้อ เหรียญกลมรุ่นสองหลวงพ่อเชื้อ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่งนะครับ เหรียญรุ่นนี้เขาจะเรียกว่ารุ่นฝรั่งดองนะครับฝรั่งดอง ก็คือว่าฝรั่ง เข็นเออไม่ใช่ฝรั่ง <laughs> คนขายผลไม้นะครับ ที่เป็นขายพวกผลไม้ดองนะ มีฝรั่งดองอยู่ในนั้นนะครับ เข็นแล้วก็ถูก รถชนนะครับ รถชนกระเด็นไป สี่ห้า เมตรนะฮะ แล้วก็ คนก็คิดว่า น่าจะ เสียชีวิตนะครับ ปรากฏว่าลุกขึ้นมานะ ไม่เป็นไรเลย ไม่มี ไม่เป็นไรเลย มีแค่รอยช้ำๆนิดหน่อยนะ รุ่นนี้เลย ของรุ่นนี้เลย เขาก็เลยเรียกกันว่าเหรียญฝรั่งดองนะครับ รุ่นสองหลวงพ่อเชื้อ เหรียญประสบการณ์ดีมากๆนะครับ รุ่นสอง ก็เอาสัก สองพันห้าร้อย แล้วกัน สองพันห้าร้อย บาท อุ้ย เหรียญใบมะยมเต็มองค์นะฮะ เหรียญนี้ออกที่วัดหลวงพ่อหลวงพ่อนะฮะ เป็นผิวไฟ ออกที่วัดหลวงพ่อโดยตรงนะฮะ ปีสองห้าหนึ่งเจ็ด เอาสัก สี่ร้อยแล้วกัน สี่ร้อยบาทนะ เหรียญหลวงพ่อเชื้อเนี่ย ราคาแพง เป็นบางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็ไม่แพง แล้วก็แต่ประสบการณ์เนี่ยมีทุกรุ่นนะ มีตลอดนะฮะ ใช้ แทนอาจารย์ได้เลยนะ อาจารย์ก็คือหลวงพ่อโมนะครับ ใช้แทนหลวงพ่อโมได้เลย คนห้วยกดเนี่ยใช้กันเยอะนะครับ ของหลวงพ่อเชื้อเนี่ย และประสบการณ์ดีนะครับ ใครสนใจก็ ลองเอ่อ ทักไลน์มาแล้วกันเนาะ สนใจรายการไหนก็ทักไลน์มาแล้วกัน สวัสดีครับ